ละครธรรมนำชีวิต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีการท้าดวลปืนกันขึ้น ระหว่างเหล่ามือปืน เพื่อแย่งชิงกันเป็นอันดับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
อยากเป็นมือปืน เอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆในหนู
ฉันต้องเป็นมือปืนอันดับหนึ่งให้ได้ ขอบใจมากนะออนที่ช่วยชีวิตฉันไว้อ่ะ แต่ฉันขออีกอย่างหนึ่งนะ ช่วยไปหาอาจารย์มาสอนฉันยิงปืนหน่อย ฉันอยากเป็นมือปืนอันดับหนึ่งจริงๆ ออน ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เออ คือ อาจารย์ครับ รับผมไว้เป็นศิษย์ด้วยนะครับ รับผมไว้เป็นศิษย์ด้วยนะครับ
ออกมาท้าดวลกับมือปืนอันดับหนึ่งที่เขาเคยพ่ายแพ้
ในที่สุดกูก็ปราบมือปืนอันดับหนึ่งอย่างมึงได้ ต่อไปนี้กูคือที่หนึ่งของแผ่นดินเว้ย
ไอ้โง่
มึงว่าอะไรนะ
คนที่เป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินตอนเนี้ย อาจารย์ของมึงต่างหากล่ะ
ไม่จริงเว้ย ไม่จริง
ด้วยความหลงผิด ต้องการจะเป็นยอดมือปืนแห่งยุคและเป็นตำนาน ดิวจึงท้าดวลกับอาจารย์ของตัวเอง
ศิษย์ล้างครูอย่างแก มันก็ได้แค่นี้ละเว้ย
ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูผู้ปลูกวิชามาแต่หลัง ศิษย์ไร้ครูอยู่ยากลำบากจัง อย่าโอหังบังอาจประมาทครู ละครเรื่องนี้ดิว อยากจะได้ความเป็นหนึ่ง เพราะนั้นแล้วก็ไปหาครู เมื่อได้วิชาความรู้ไปแล้ว ก็ลืมไปว่าครูบาอาจารย์ที่ได้สอนสั่งเรานั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณ ที่สุดจึงได้รับผลกรรมอันเกิดจากการกระทำลบหลู่คุณท่านนั่นเอง ผู้ที่ไม่รู้จักครูบาอาจารย์ ไม่รู้จักผู้มีพระคุณ คืออกตัญญู